สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษดาวย้ายค่ะ คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ย้ายมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในลัคนามีนราศีมีน จะส่งผลอย่างไรนะคะ ต่อชาวพฤษภบ้าง เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกันในคลิปนี้ ส้มก็จะค่อยๆนะคะ อธิบายไล่เรียงนะคะ ถึงเรื่องที่ดีเรื่องที่ต้องระวังป้องกันอะไรประมาณนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โดยใช้ดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยด้วยครึ่งหนึ่งค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะนะ แล้วก็มีการเปิดในเรื่องของโชคลาภด้วยแหล่งพลังงานโชคลาภผู้อุปถัมภ์จะเป็นลักษณะใดจะเป็นมาจากทางไหนบ้างนะคะ ก็จะเปิดไพ่ด้วย แต่ว่าในเรื่องของเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคเนี่ยงานเด่นเลขนำโชคก็ให้ไปดูในคลิปงานเด่นเลขนำโชครายเดือนนะคะ ส้มปักหมุดไว้ให้ตรงลิงก์ด้านล่าง คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะส้มต้องบอกไว้ก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณดึงดูดพลังงานดีๆ จากคลิปนี้ไปดีที่สุดอะไรที่เป็นเรื่องให้ระวังป้องกันก็ระวังป้องกันได้เลย ไม่เสียหายนะคะ เอาไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆนะคะ ในเรื่องการตัดสินใจธุรกิจการเงินจำนวนมากความรักอะไรต่างๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น เพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ แนะนำว่าให้เอาแต่สิ่งดีๆจากคลิปนี้ไปเลยก็แล้วกันเนาะนะคะ เริ่มกันเลยค่ะสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภราศีพฤษภค่ะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และอยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าภพลาภะค่ะ ฟังชื่อเรือนชะตาแล้วเป็นยังไง เรือนลาภะ นะ ยิ้มกันเลยเนาะนะคะ ชาวพฤษภน่าจะได้ยิ้มกันเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ส้มต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนลาภะด้วย แล้วมาจากเรือนมรณะด้วยนะคะ แล้วก็เข้าสู่เรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดี สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ <laughs> สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คือ ชาวพฤษภจะเป็นผู้ที่คงแก่เรียน ชอบเรียน ชอบเรียนรู้ นะ ในช่วงนี้จะแบบอะไรอะที่ทำให้แบบ พัฒนาตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเรียนอะไรก็ตามนะคะ สมองปลอดโปร่งอยากจะเรียนรู้ ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เยอะแยะไปหมดอยากเรียนทุกเรื่อง อยากรู้ทุกเรื่อง อยากเอาความรู้เข้าใส่ตัว ต้องบอกแบบนี้มันดี มันเป็นการพัฒนาตัวเอง มันเป็นการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้น สิ่งดีๆตรงนี้มันทำให้คุณอะ มี สิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานค่ะ สิ่งที่ทำให้ชาวพฤษภโดดเด่นมากๆก็คือเรื่องของการที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เห็น อุปถัมภ์ค้ำชู มอบตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียง เงินทองความร่ำรวยให้ ชื่อเสียงเกียรติยศมาเต็มค่ะ เพราะว่า ในตำราโหราศาสตร์ไทยอะนะ เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะมี โยกเกณฑ์ นะคะ คือสำหรับ ราศีพฤษภนะ ไม่ว่าจะมีโยกเกณฑ์หรือว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ตามนะคะ นะ ไม่สามารถ <laughs> ทำอะไร นะคะ ดาวที่อยู่ในเรือนนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มันจะมีแต่ผลดีทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> ต้องบอกแบบนั้น แล้วเปิดจากไพ่อะ ส้มก็ต้องบอกว่าเปิดจากไพ่คือแบบ เรียกง่ายๆว่าแทบจะดีแบบ 95% เลยทีเดียวอะ มันดีมากจริงๆ มันดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นการผสมภพนะคะของเรือนมรณะลาภะเนี่ย ก็อาจจะได้โชคดีจากเจ้าที่เจ้าทางหรือ จาก ได้เงินก้อน เงินประกัน ได้เงินก้อนนะ จากเงินประกันชีวิตโน่นนั่นนี่ หรือมรดกค่ะ อยู่ดีๆได้มรดก หรือได้เงินเพิ่มจากอสังหาหรือมรดกได้ที่ได้รับมาแล้วอะ มันก็มีการต่อยอดและได้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกอะค่ะ โดดเด่นมากๆ ใครที่กำลังสอบศึกษาเล่าเรียนต่างๆ ทำได้แน่นอน ส้มบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้คือทุกอย่างมันเข้าหัวเข้ามือไปหมดเลยนะคะ และ ถ้ายิ่งพื้นดวงดีๆ คือต้องบอกว่าสบายสบายมากขึ้น จะรู้สึกว่า เฮ้ยเราหาทางที่จะทำให้ชีวิตเกิดความร่ำรวยแล้วมีชีวิตที่ดีเนี่ย โดยไม่ต้องเหนื่อยมากเท่าเดิม โดยไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนละ มันเจอจุด อะไรบางอย่าง ในการทำมาหาเลี้ยงชีพเนี่ย หรือการเรียนอ่ะ มันเจอเคล็ดลับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ไม่ต้องมาเหนื่อยหนัก เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ นี่คือสิ่งที่ดี นะคะ สบายขึ้นต้องบอกแบบนี้เลยอะมาดูในไพ่ยิปซีนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ ใบแรกคือ The Lovers ความรักดีด้วยไหม <laughs> ความรักก็ดีด้วย คือปังแทบทุกด้านบอกเลย นะคะ ความรักดีด้วยค่ะ The Lover ความรักดี คนรักพารวยเข้าไปอีกอ่ะ นะคะ อันนี้ King of Pentacles King ถือเหรียญนะคะ อาจจะเป็นคู่รักคนรักนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อ นะคะ มาจากผู้ชายนะคะ นะอาจจะเป็นโชคลาภหรือเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่ส้มบอกไปนะคะนะอาจจะเป็นเรื่องของที่ดิน เป็นเรื่องของมรดกอะไรต่างๆนะคะเนี่ยมันชัดมากอะ ไพ่ราชาถือเหรียญเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับอสังหาที่ดินที่คุณจะได้รับอะ เนี่ยมันมีเรื่องของพวกการคุยกันโฉนดอะไรต่างๆด้วยอะเนี่ย3เหรียญอะ นะคะ คือเงินเข้ามือเต็มมากเป็นไพ่รวยไพ่หนึ่งเลยนะคะ แต่จะเป็นพวกรวยที่ดินมรดกอสังหาแบบนี้มีเงินเก็บ มีทองเก็บเยอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะดีมากเลยทีเดียวดีมาก การพูดคุยการเจรจาการค้าขายดีค่ะ คล่องตัวดีมากๆนะคะแล้วก็ ส้มก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีความเหนื่อยนะแต่มันเห็นช่องทางของความไม่เหนื่อยอะ เริ่มเห็นมาแล้วนะคะในบางกรณีมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราจะได้รับมรดกหรืออะไรบางอย่างนะคะแต่ว่ามันก็มีเรื่องของภาระเข้ามาด้วยเหมือนเป็นการดูแลนะรับมรดกมาแล้วก็ตอบแทนด้วยการดูแลอะไรประมาณนี้เพราะว่าขึ้นไพ่10ไม้เท้า นะคะมันเป็นเรื่องของภาระที่ตามมาหลังจากได้เกียรติยศชื่อเสียงมรดกอะไรต่างๆมีค่ะภาระที่เข้ามาแต่ไหวค่ะสบายๆนะคะ1ถ้วย อารมณ์สภาพอารมณ์ของคุณก็จะ สบายๆนะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ จิตใจมันสบายอะแล้วก็มีโอกาส ดีๆเข้ามาด้วย โอกาสดีๆเนี่ยได้มาจากผู้ชายผิวสองสีถึงคล้ำผู้หญิงผิวขาวลักษณะอวบ ทั้งสองเพศเลยนะคะ มีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามามีเงินเข้ามางานใหม่เงินใหม่ จ็อบใหม่จ็อบเสริมแน่นอนค่ะ ได้รับชัยชนะ ได้รับชัยชนะใครที่กำลังแข่งขันจะเอาโล่เอารางวัล ได้แน่ส้มบอกเลย1ปีนะคะ ทุกอย่างนะคะ1ปีนับจากตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ8เมษาปีนี้ไปจนถึง19เมษาปีหน้าปัง ได้รับรางวัลตำแหน่งเพิ่มตำแหน่งเพิ่มแน่นอนค่ะนะคะเพราะว่าไพ่1ถ้วยคือไพ่ดีมาก The Empress เห็นไหมคะไพ่ใบใหญ่ไพ่ใบใหญ่ทั้งนั้นเลยไพ่เมเจอร์ขึ้น2ไพ่นะคะ The Lover แล้วก็ The Empress ไพ่ The Empress เนี่ยเป็นลักษณะของชาววันศุกร์ ชาวพฤษภ คือขึ้นมาเป็นดาวประจำราศีคุณเลยนะคะ คุณจะรู้จักการใช้ความโดดเด่น จุดแข็งของตัวเองในเรื่องความสวยงามความละเอียดละออความละเมียดละไม ความใจเย็น ในการทำธุรกิจ รู้จักใช้เรื่องพวกนี้เสน่ห์ต่างๆเนี่ยในการทำธุรกิจการงานต่างๆการงานการเรียนการเข้าหาผู้ใหญ่ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างยิ่งดียิ่งปังขึ้นไปอีกค่ะ สบายๆนะไพ่ใบนี้ The Empress ไพ่นั่ง สบายๆอะค่ะ นะคะอิ่มเอมอุดมสมบูรณ์มีความสุข ไพ่ราชินีจริงๆไพ่ใบนี้ เรียกว่าราชินีก็น้อยไปเพราะว่าเขาเป็นไพ่จักรพรรดินีค่ะ คือดีมากๆประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> คือไพ่ดีเข้าไป5ใบแล้วค่ะนะมีแต่ก็มีภาระงานที่เข้ามาเยอะมากขึ้นนะเนาะ1ใบอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับ โชคลาภนะคะแหล่งพลังงานโชคลาภผู้อุปถัมภ์นะมีทางใดอีกนะคะมีโชคลาภเยอะไหมนะคะในช่วง1ปีต่อจากนี้นะคะ ทะเบียนรถอะ <laughs> ทะเบียนรถนะ Three of Pentacles นะคะ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ มันมาจากเลขเอกสารหลักฐานนะ เลขโฉนดหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็คนที่ติดต่อประสานงานกับคุณเป็นประจำชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน Nine of Cups ค่ะ อันนี้คือไพ่ อัศวินถ้วยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือเลขทะเบียนรถของคุณค่ะ เลขทะเบียนรถของคุณเลยนะคะ Five of Swords นะคะ อันนี้คือ 5 ดาบ 5 ดาบจะเป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุลมที่ดื้อๆหน่อย ที่คุณรู้จักดื้อๆนะคะ มีความดื้อ นะ ชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลค่ะ ลักษณะจะมีอีโก้หน่อยดื้อๆหน่อย ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ โอเคค่ะ ชาวพฤษภส้มขอให้คุณนะคะ มีความร่ำรวยประสบความสำเร็จมีโชคลาภค่ะนะคะ อย่างที่ดวงขึ้นไพ่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ